สวัสดีค่ะ สวัสดี FC สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านนะคะ ที่กำลังติดตามรับชมแล้วก็รับฟังทางช่องล็อคกิ๊กพารวยอยู่ขณะนี้เนาะค่ะมื้อนี้กะมาพบกับล็อคกิ๊กผ่านทางช่อง YouTube สำหรับมื้อนี้กะวันพฤหัสบดีนะคะ วันพฤหัสบดีที่ 9 มกราคมปี 68 เนาะสวัสดีหมดมื้อค่ะมื้อนี้ล็อคกิ๊กหยุดอีกเหมือนเดิมคือเก่าค่ะ อาทิตย์ละ1วัน อาทิตย์ละครั้งสำหรับเฮ็ดงานประจำเนาะทำงานประจำมื้อนี้ล็อคกิ๊กจะมีตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาของเลขล็อคกิ๊กเนาะค่ะมาให้ FC แฟนคลับได้ติดตามต่อเนื่องต่องวดอีกเหมือนเดิมคือเก่าค่ะสำหรับแนวทางเมื่อคืนที่ผ่านมาเนาะค่ะ เข้าไปที่วิ่งรูดเนาะแล้วก็ตัวจับคู่ 47 ออก 74 นะคะ วิ่งรูด ถ้าไปฮอด49ก็สิมานอยู่แล้วเนาะคะสำหรับตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาบุญออก 449 เนาะสำหรับมื้อนี้ก่อนที่จะไปเบิ่งตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาต่องวดของเลขล็อกกิ๊กล็อกกิ๊กอะกราบขอบคุญขอบคุณ FC แฟนคลับหลายๆเนาะคะที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กราบขอบพระคุณเป็นอย่างมากเป็นอย่างสูงเนาะคะที่อุดหนุนกันโดยการเบิ่งคลิปจนจบเนาะสำหรับตัวเลขแนวทางของเลขล็อกกิ๊กแล้วก็บ่ว่าจะเป็นของเซียนใดเนาะกราบขอบคุณขอบคุณหลายๆที่เข้ามาเบิ่งตัวเลขแนวทางผ่านทางช่องล็อกกิ๊กพารวยอยู่ตอนนี้ก็ขอบบุญขอบคุณหลายๆเนาะค่ะเว้าไปก็ลงลิ้นพันลิ้นกันเนาะสำหรับแนวทางลาวพัฒนามื้อนี้เลขทุกตัวเนาะค่ะเอามาเป็นแค่แนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังเหมือนเดิมคือเก่าค่ะ เลขอาจจะมีเข้ามีหลุดเหมือนเดิมคือเก่าค่ะล็อกกิ๊กกะกราบขอโทษขออภัยไว้ล่วงหน้าเนาะถ้าเลขบ่เข้าบ่ปังตัวเน้นตัวเจาะบ่ผ่านจังไดมื้อนี้กะขอให้ติดตามกันอีกต่องวดนะคะเผื่อเข้าตัวเน้นตัวเจาะแต่ว่าจับคู่ของล็อกกิ๊กก็ผ่านอยู่เนาะฝากเป็นกำลังแรงใจแรงเชียร์ให้ทางช่องล็อกกิ๊กเหมือนเดิมคือเก่าในเด้อ FC ไม่ว่าจะเป็นคนเก่าแล้วก็คนใหม่ที่เพิ่งเข้ามาอย่าเพิ่งหนีหายไปจากกันติดตามตัวเลขแนวทางไม่ว่าจะเป็นของเซียนใดเนาะค่ะกราบขอบคุณขอบคุณแทนทุกๆเซียนเนาะสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเราไปเบิ่งตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาต่องวดของเลขล็อกกิ๊กกันเลยค่ะ
ค่ะ นี่ก็จะเป็นแนวทางตัวเลขลาวพัฒนาของเลขล็อกกิ๊กเมื่อคืนที่ผ่านมานะคะสำหรับวิ่งรูดของล็อกกิ๊กเข้าไปที่วิ่งรูดแล้วก็ตัวจับคู่นะคะสำหรับตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาเมื่อคืนวันพุธที่ผ่านมาสำหรับวิ่งสี่มีผู้ใดเฮงผู้ใดหมานผู้ใดปังไปกับตัวเลขแนวทางสายวิ่งสายรูดนะคะ แล้วก็ FC แฟนคลับที่ว่า45กับ5กับ4อีก4อย่างเนาะ47บ่ที่เพิ่นว่าจะมาไหมว่าซั่น <laughs> แล้วล็อกกิ๊กการ บ่ได้ ได้แต่กดหัวใจให้เนาะค่ะ เห็นทุกคอมเมนต์อยู่เนาะค่ะ อ่านทุกคอมเมนต์แล้วก็กดให้ อาจจะบ่ได้ตอบเร็วทันใจ ด่วนทันใจเนาะ ต้องกราบขอโทษขออภัยเด้อ เพราะว่าเฮ็ดงานไปพร้อมเนาะค่ะ เฮ็ดงานไปนำ คันสิงมแต่โทรศัพท์ได้ก็ย้านเฒ่าแก่เพิ่นว่าเนาะ สำหรับแนวทางของล็อกกิ๊กก็เข้าไปที่ตัวจับคู่เนาะ 47 ออกตัวกลับเนาะค่ะ ออก 74 สำหรับเลขวิ่ง ถ้าใครวิ่งไปถึงสุดเนาะ 49 ได้อยู่แล้วเนาะค่ะ 49 บน 49 เนาะค่ะ สำหรับตัวเลขแนวทาง เน้นเจาะให้มาแค่ถึงแค่ 48 เนาะค่ะ ตัวเน้นตัวเจาะ 48 ไปบ่ฮอด 49 ต้องกราบขอโทษขออภัย FC หลายๆ เนาะ สำหรับตัวเน้นตัวเจาะ แต่ถ้าวิ่งรูดสายรูด หมานเฮงปังๆ ไปนำกันแน่นอนอยู่แล้วเนาะ กราบขอบคุณขอบคุณหลายๆ ที่ยังเข้ามาดูเข้ามาติดตาม แล้วก็รอคอยตัวเลขแนวทางของเลขล็อกกิ๊กเนาะค่ะ กราบขอบพระคุณ FC แฟนคลับ ไม่ว่าจะเป็นคนเก่าแล้วก็คนใหม่ที่เพิ่งเข้ามา ลองดูแล้วลองเปิดใจเนาะ ไปต่อกับแนวทาง แนวทางตัวใหม่ แนวทางคืนพรุ่งนี้ สำหรับวันศุกร์ ศุกร์ที่ 10 สำหรับเลขล็อกกิ๊กลาวพัฒนา ไปต่อนะคะ วิ่งรูด 0 กับ 1 สองตัวหกหาง มี 02 12 03 13 04 แล้วก็ 14 ค่ะ เน้นเจาะอยู่สี่หางเนาะ มี 02 03 12 แล้วก็ 13 ค่ะ สำหรับสองตัว ตัวเน้นตัวเจาะ เลขเบิ้ลก็จะมี 00 กับ 11 โอ้ เลข 1 อาจจะบ่งามแน่เด้อ FC ล็อกกิ๊กก็บ่ได้ลบ เอามันแบบนี้แล้วเนาะ เป็นเลข 1 เด้อค่ะนี่ <laughs> เลข 1 11 เนาะค่ะ เขียนยามมื้อเช้า เป็นมือ <laughs> กำลังอ่อนแรงเนาะ <laughs> มันเลยไปออกมาสูตรนี้ ต้องกราบขอโทษขออภัยหลาย ลืมลบแล้วก็บ่ได้ลบ อันสามตัวเนาะค่ะ สามตัวสี่หาง มี 012 013 014 แล้วก็ 001 ค่ะ เน้นเจาะสองหาง มี 012 013 ค่ะ สำหรับสามตัวเนาะ แคปหน้าจอเอาค่ะ ผู้ใดมักผู้ใดชอบกับตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาของเลขล็อกกิ๊ก เอาไปเป็นแนวทางมื้ออื่นเนาะค่ะ สำหรับวันศุกร์ 2 ทุ่มครึ่ง ขอให้เฮง ขอให้หมาน ขอให้ปังสำหรับ FC แฟนคลับ บ่ว่าสิเป็นคนเก่าที่ติดตามอยู่เสมอ แล้วก็คนใหม่ที่เพิ่งเข้ามา กราบขอบบุญขอบคุณหลายๆ เนาะ ขอให้เฮงๆ ปังๆ เข้าตัวตรงให้ FC แน่เนาะค่ะ <laughs> แต่ว่าเฮาก็บ่รู้คือเก่าเนาะค่ะ ว่าเลขสิเข้าสิหลุด มันขึ้นอยู่กับการหมุนของอันสำหรับลาวพัฒนาเพิ่นเนาะค่ะ แนวทางก็คือแนวทาง บ่มีอิหยังที่แม่นยำ แล้วก็อิหยังที่ชัวร์นะคะ แต่ว่ามันคือการคำนวณที่คาดคะเนว่าน่าจะเนาะ มีแนวโน้มจั่งซี้เนาะค่ะ บ่ได้ว่าเลขเจ้าของปังคัก บ่ได้ว่าเลขเจ้าของ แม่นคักเนาะค่ะ บ่ได้ว่าจั่งซั้นเนาะ ขอแค่ว่าเอาไว้เป็นแนวทางให้ลองเบิ่งลองจับตามองกันแค่นั้นเนาะ กราบขอบพระคุณสำหรับ FC คนที่เมตตาแล้วก็เข้ามาเบิ่งคลิปในช่อง YouTube ของล็อคกิ๊กนี้เนาะค่ะ กราบขอบคุณขอบคุณหลายๆ แคปหน้าจอเอา แคปหน้าจอเอาสำหรับแนวทางลาวพัฒนาของเลขล็อคกิ๊กนะคะ ขอให้หมานขอให้เฮงแล้วกันเนาะ สำหรับคืนพรุ่งนี้ ล็อคกิ๊กกะเดี๋ยวให้ FC ได้เบิ่งแนวทางของเดือนที่แล้วเนาะ ธันวาปี 67 ทั้งเดือน แคปหน้าจอเอาแล้วเนาะ สำหรับทั้งเดือน 12 งวดเนาะค่ะ สำหรับลาวพัฒนาเมื่อวันที่ 4 ธันวาคม เข้าไปที่วิ่งรูด ล็อคกิ๊กก็ขออนุญาตใส่คำว่าวิ่งรูดเข้าไปพร้อมกันเนาะ สองตัวมาตัว สำหรับผู้ใดที่มักสายวิ่งสายรูด 12 งวดเข้าไป 7 เนาะค่ะ 7 งวดหลุด 5 งวด หลุด 5 งวดนี่คือบ่เข้าหยังจักอย่างเลยเนาะ เข้าไป 7 งวด งวดแรกของเดือนธันวานะคะ ปี 67 เข้าไปที่วิ่งรูด งวดที่ 2 ก็เข้าไปที่วิ่งรูดนะคะ วันที่ 6 ธันวา เลขออก 90 อันนี้คือหลุดนะคะ หลุดก็คือหลุด เข้าก็คือเข้านะคะ อันนี้เข้าไปทั้งบนทั้งล่าง เข้าไปทั้งตัวเน้นตัวเจาะแล้วก็ตัวจับคู่ออกตัวกลับเนาะ แล้วก็สามตัว สามตัวโต๊ดสำหรับวันที่ 11 ธันวาคมของปี 67 งวดนี้หลุดไปบ่เข้า หลุดต่องวดนะคะ แล้วก็ต่องวดที่ 3 หลุด แล้วก็มาเข้าวิ่งรูดนะคะ สองตัวมาตัวสำหรับวิ่ง 2 เมื่อวันที่ 20 ธันวา 20 ธันวา แล้วก็มา 23 23 ธันวาปี 67 ก็เข้าไปที่วิ่งรูด แล้วก็ตัวเน้นตัวเจาะ 58 ออก 85 เนาะ ออกเป็นตัวกลับ สำหรับแนวทางลาวพัฒนาของเลขล็อคกิ๊กของเดือนที่แล้วธันวาคมนะคะ อาจจะเอามาย้อนหลังให้ FC แฟนคลับได้เบิ่ง สำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาใหม่ ของปีที่แล้วทั้งเดือน งวดนี้หลุดนะคะ แล้วก็มาเข้าวันที่ 27 เอาตัวเน้นตัวเจาะออกตัวกลับนะคะ เน้นเจาะที่ 68 ออก 86 เนาะ แล้วก็ตัวเน้นตัวเจาะสามตัวบ่เข้า แต่ว่าเข้าตัวจับคู่เนาะ 667 แตกสามตัวตรงๆ นะคะ 30 ธันวา 30 ธันวาส่งท้ายปีเนาะค่ะ เข้าไปที่ตัวเน้นตัวเจาะ 56 ออก 65 เนาะ ออกตัวกลับ แต่ว่าให้ไปตัวเน้นตัวเจาะสำหรับ 56 ส่งท้ายปีธันวา 67 ปังๆ มันๆ สำหรับเลขล็อกกิ๊ก ผู้ใดมักคลิปนี้ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ทางช่องล็อกกิ๊กผ่านทางช่อง YouTube นี้ให้ล็อกกิ๊กพร้อมเด้อค่ะกราบขอบคุณขอบคุณ FC แฟนคลับบ่ว่าสิเป็นคนใหม่คนเก่าเว้าอยู่บ่เซานี่ล่ะค่ะ ที่สำคัญเนาะมันคือกำลังแรงใจแล้วก็ผู้สนับสนุนโดยตรงโดยหลักของเฮาถ้าบ่มี FC เนาะค่ะหัวใจหลักของการเบิ่ง YouTube เปิดช่อง YouTube เฮาก็สิดำเนินการบ่ได้เนาะต้องกราบขอบคุณขอบคุณหลายๆที่สละเวลาเข้ามาเบิ่งถ้าเป็นไปได้ก็เปิดทิมไว้ก็ได้ค่ะ ให้จนจบคลิปให้ FC ให้ล็อกกิ๊กนำเด้อค่ะกราบขอบบุญขอบคุณทิ้งท้ายนี้ขอให้ FC แฟนคลับโชคดีมีชัยเนาะมื้ออื่นเอาไว้ลุ้นกันเฮงๆปังๆ ขอให้มันๆเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้ล็อกกิ๊กก็ขอบคุณค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ